สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunner ขยี้ข่าว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แฟนๆ The Gunner แฟนๆอาร์เซนอลทุกคน วันนี้ต้อนรับเข้าสู่วันที่ 1 มีนาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถูกรางวัลถูกเบอร์กันหรือเปล่าครับ ประเด็นวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าที่พูดถึงเกมพลิกนรกนะครับผม โดนนำ 1-0 แล้วก็พลิกกลับมาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 3-1 ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยครับ ประเด็นแรกนะครับก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับที่พูดถึงรูปเกมเมื่อคืนนะครับว่าอาร์เซนอลมีวิธีการยังไงในการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้จากการที่โดนนำ1ก่อน1ลูกนะครับและพลิกกลับมาชนะ 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา อาร์เตต้าพูดถึงรูปเกมที่เกิดขึ้นนะครับ ผมภูมิใจในตัวพวกเขา character ที่พวกเขาแสดงออกมา วิธีที่เราตอบสนองหลังจากออกสตาร์ทได้ดีไม่มีอีกแล้ว เมื่อเราเสียประตูตั้งแต่ต้นเกม มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีนัก โดยการเจอทีมอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้ เพราะพวกเขามีพื้นที่ในการเล่นด้านหลังแนวรับ กับการที่เราต้องเปิดเกมบุกเพื่อเอาประตูคืน แต่เราดูเหมือนมั่นใจในการเล่น และสร้างสรรค์โอกาสได้ดีมากขึ้น มีการสร้างการเคลื่อนที่ได้ดี และทำประตูได้ โดยรวมแล้ว ผมคิดว่าเราสมควรเป็นผู้ชนะ การตัดสินใจในการ rotation นักเตะ มันขึ้นอยู่กับว่านักเตะที่พร้อมจะลงเล่น ผมต้องการ rotation นักเตะ และผมต้องการให้โอกาสกับนักเตะ เพราะพวกเขาสมควรได้รับ จากการที่ผมได้เห็นการซ้อมกับพวกเขาในทุกๆวัน พวกเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อต้องดูคนอื่นลงเล่น คุณสามารถที่จะใช้คำพูดในการกระตุ้นนักเตะ แต่ท้ายสุดแล้ว พวกเขาต้องการลงไปเล่นในสนาม ผมดีใจมากๆ ที่แม้จะทำการเปลี่ยนแปลงทีมมากมาย แต่เราก็ยังได้รับผลการแข่งขันที่เราต้องการ ฟอร์มการเล่นของวิลเลียน เขาเล่นได้ดี และเราได้เห็นจากการฝึกซ้อมตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เขาลงมาเปลี่ยนเกมในนัดที่เจอกับเบนฟิก้า และวันนี้เขาก็ทำได้ดีอีกครั้ง และกับนักเตะซีเนียร์คนอื่นๆด้วย โอกาสของมาร์ติเนลลี่ เขาต้องทำงานหนักต่อไป และมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับการตัดสินใจของเรา เขาเป็นนักเตะที่ช่วยเราได้เยอะ แต่เขาต้องการเวลา และเราต้องหาเกมที่เหมาะสมให้กับเขา ที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการในสนาม อาการบาดเจ็บของเอมิล สมิธโร ผมกังวลเพราะเอมิลบอกว่าเขาเล่นต่อไม่ไหวเป็นการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อเขารู้สึกไม่ดีที่จะเล่นต่อดังนั้นเราจึงตัดสินใจถอดเขาออก และหวังว่าเขาจะไม่มีการบาดเจ็บรุนแรงได้พัก1สัปดาห์เต็มก่อนเกมถัดไป มันค่อนข้างแปลกเพราะเราลงเล่นหลายเกมต่อเนื่องและไม่มีเวลามากนักในการเตรียมตัวมันเป็นเรื่องดีสำหรับนักเตะบางคนในการฟื้นฟูร่างกายกับจำนวนเกมที่เขาลงไปเล่นพวกเขาจะได้พักหายใจก่อนที่จะมีการเบรกทีมชาติในรอบต่อไปเราต้องการเก็บผลการแข่งขันที่ดีอีกครั้ง นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับที่พูดถึงรูปเกมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ ตอนแรกก็ตกใจฮะใช่ไหมฮะการจัดตัวของมิเกล อาร์เตต้า ผมยอมรับตามตรงนะครับว่าผมก็รู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ครับในการจัดทีมแบบนี้ เพราะมีการ rotation นักเตะมากถึง6คนครับ แต่หลังจากที่อ่านบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าก็พอเข้าใจได้ว่านักเตะบางคนอาจจะลงเล่นมากเกินไปนะครับซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บครับผม แล้วเราก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาก็ฟินๆกันทั้งสองฝ่ายครับ จบจากบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับ เรามาดูการให้คะแนนจากเว็บไซต์ WhoScored ครับว่า นักเตะอาร์เซนอลแต่ละคนได้ไปคนละกี่คะแนนครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูครับอย่างแบร์เรโน่ได้ไป 6.1 คะแนน เซนเตอร์แบ็ก2คนครับดาวิดลุย 7.8 ปาโบมารี 6.6 แบ็กขวาเซริกโซเลส 6.7 แบ็กซ้ายคิเรเทนี่ได้ 6.8 มิดฟิลด์ตรงกลางครับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ 6.4 กานิชาก้า 7.2 แนวรุกฝั่งขวาครับเปเป้ 7.4 แนวรุกฝั่งซ้ายวิลเลียนได้ 8 คะแนน มิดฟิลด์ตรงกลางครับเอมิลสมิธโรได้ 6 คะแนน ส่วนทางหน้าเป้าอเล็กซานดราเซตได้จะเป็น 7.5 คะแนนครับ ส่วนตัวสำรอง 3 คนครับโอเนนกาดได้ 6.5 ปาเต้ 6.6 แล้วก็โอบาบายองได้ 6.2 ครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับผมในเกมนัดนี้ หลังจากจบเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทางเว็บไซต์ทริบูน่าก็มาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ 5 นัดต่อไปของทางอาร์เซนอลนะครับว่าจะเจอทีมไหนกันบ้างครับ เริ่มที่เกมแรกครับ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันที่ 6 มีนาคมอาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนเบอร์ลี่เกมต่อมาครับเกมยูโรปาลีกอาร์เซนอลบุกไปเยือนโอลิมเปียกอสในวันที่ 11 มีนาส่วนนัดต่อมาครับเล่นในบ้านวันที่ 14 มีนาคมเจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ เกมที่ 4 ครับในศึกยูโรปาลีก เล่นในบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสในวันที่ 18 มีนาคม และนัดสุดท้ายครับวันที่ 21 มีนาคมเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเป็นเกมบุกไปเยือน ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันครับเพราะว่าจะเป็นเกมชี้ชะตานะครับที่เราจะต้องเจอกับโอลิมเปียกอสเราจะแก้แค้นได้หรือเปล่าจะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือเปล่าก็ต้องวัดผลกันตรงนั้นครับผมจบจากโปรแกรม 5 นัดถัดไปนะครับเรามาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันบ้างครับ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับวันนี้ก็จะดูแปลกตาหน่อยนะฮะเพราะว่า เป็นข่าวที่เชื่อมโยงทั้งนักเตะอย่างเฮกตอร์เบลินแล้วก็มิเกล อาร์เตต้านะครับที่ทางบาร์เซโลนาอยากจะดึงตัวทั้งสองคนไปร่วมงานที่ถิ่นแคมป์นูครับ ข่าวจากเดอะมิเรอร์นะครับบอกว่าทางบาร์เซโลนา โดยการนำของประธานสโมสรอย่างเจาลอปอต้านะครับต้องการที่จะเจรจาในการคว้าตัวเฮกตอร์เบลินไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ มีการวางแผนว่าจะมีการเข้าไปติดต่อ กับทางอาร์เซนอลเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาในการดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับเพราะทางบาร์เซโลนาก็คงคาดหวังว่าเฮกตอร์เบลินเนี่ยจะกลับไปบ้านเกิดเดิมของเขานะครับที่เขาเคยเป็นนักเตะเยาวชนในศูนย์ฝึกลามาเซียมาก่อนครับผม ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสถานการณ์ของเบลินนั้นจะเป็นยังไงครับจะย้ายไปบาร์เซโลนาหรือว่าจะย้ายไปทางปารีสแซงต์แชร์กแมงรอดูกันต่อไปครับ ข่าวอีกคนนึงครับก็เซอร์ไพรส์ครับอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับโค้ชนะครับผมรายงานข่าวจากทางกาลโดเมโลนะครับ ผู้สื่อข่าวทางฝั่งสเปนนะครับออกมารายงานข่าวว่าประธานสโมสรคนเดิมครับเจาลาปอต้านะครับต้องการที่จะดึงตัวมิเกล อาร์เตต้านะครับกุนซือหนุ่มของทางฝั่งอาร์เซนอล ไปคุมทีมบาร์เซโลนาหากจบฤดูกาลนี้ทางบาร์เซโลนามีการปลดโรนัลด์คูมันออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมครับ ก็ถือว่ากลายเป็นกุนซือเนื้อหอมนะครับสำหรับมิเกล อาร์เตต้าหลังจาก 2-3 นัดที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีนะครับเข้ารอบยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่มีอันดับตารางคะแนนสูงกว่าเราครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าอาร์เตต้าจะ ไปคุมทีมบาร์เซโลนาหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไม่ไปในเร็ววันนี้ครับเพราะว่าอาร์เตต้าเอดูและทางอาร์เซนอลมีการวางแผนโปรเจกต์ระยะยาวให้กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ